สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้พบกับผมอีกครั้งนะครับสุริยันล่ำสันนะครับวันนี้ผมจะพาท่านมารีวิวในรถขุดยอดนิยมโกเบลโก้ในรุ่น SK สองหนึ่งศูนย์ LC สิบ นะครับที่มีขนาดน้ำหนักตัวอยู่ที่ ยี่สิบสามจุดห้า ตันนะครับสำหรับรถรุ่นนี้นะครับเหมาะกับไซต์งานที่มีขนาดกลางขนาดใหญ่งานก่อสร้างทั่วไปนะครับบ่อดินบ่อทรายหรือว่างานขุดทั่วๆไปนี้เหมาะสมที่สุดนะครับและที่สำคัญสุดๆนะครับก็คือทำให้งานท่านเสร็จไวและก็ประหยัดน้ำมันสุดๆตามสไตล์โกเบลโก้เลยทีเดียวนะครับมีอะไรกันบ้างมาติดตามชมในคลิปนี้ได้เลยครับสำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะครับอยากจะทราบความแตกต่างระหว่างรถขุดรุ่นน้องในรุ่น SK สองร้อย รุ่น สิบ สามารถกดเข้าไปดูในรีวิวในข้างบนนี้ได้เลยนะครับ สำหรับ SK สองหนึ่งศูนย์ LC รุ่น สิบ นะครับมาพร้อมเครื่องยนต์รุ่นเดียวกับ SK สองร้อย รุ่น สิบ นั่นก็คือเครื่องยนต์ Hino เจ ศูนย์ ห้า ที จี นะครับที่ให้แรงม้าสูงสุดที่ หนึ่งร้อยสิบสี่ กิโลวัตต์หรือ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า พี เอส ที่ สองพัน รอบต่อนาที แล้วก็มาพร้อมกับปั๊มคาวาซากิยอดนิยมนะครับ เค เจ็ด วี นะครับแล้วก็พร้อมกับ multifunction control valve หรือวาล์วควบคุมการทำงานของเครื่องจักรนั่นเองครับรุ่นนี้นะครับเราสามารถติดปุ้งกีได้ขนาดใหญ่ได้ถึงสองขนาดนั่นก็คือขนาด หนึ่งจุดหนึ่ง และก็ หนึ่งจุดสอง นะครับที่ใหญ่ขึ้นทำให้ได้งานมากขึ้นและก็งานเสร็จเร็วขึ้น ส่วนบูมนะครับเราใช้เป็นแบบ เอส เอช ดี หรือ Special Heavy Duty นั่นก็คือมีความแข็งแรงมากขึ้นทนทานมากขึ้นมากกว่า สองร้อย ซึ่งเป็น เอช ดี หรือ Heavy Duty อยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็ทำให้มารองรับที่ใส่บุ้งกีขนาดใหญ่ขึ้นได้ด้วยนะครับส่วนช่วงล่างเราก็เป็น LC นะครับหรือช่วงล่างที่แบบฐานกว้างและก็ยาวขึ้นนะครับเป็นแบบ long crawler นะครับอันนี้ก็เพิ่ม roller จากมาตรฐานของ สองร้อย จาก เจ็ด ลูกเป็น แปด ลูกนะครับทำให้ความทรงตัวในการทำงานได้ดีขึ้นเลยทีเดียวครับ สำหรับน้ำหนัก counterweight นะครับเราทำมารองรับในการเปลี่ยนชุดบูมยาว สิบห้า เมตรได้เลยนะครับโดยไม่ต้องเพิ่มน้ำหนัก counterweight ขึ้นมาอีกและทำให้เราสามารถใช้งานลอกหนองคูคลองและก็กำจัดวัชพืชได้ด้วยเหมือนได้รถสองคันในคันเดียวกันเลยทีเดียวครับส่วนดีไซน์ภายในนะครับช่วยตอบโจทย์สำหรับพนักงานขับนะครับในด้านความสะดวกสบายหากท่านได้ลองแล้วจะลืมไม่ลงทีเดียวไม่ว่าจะเป็นด้านของเบาะแบบ Suspension Seat นะครับที่ให้ความนุ่มนวลลดความเมื่อยล้าในขณะปฏิบัติงานจอสี แอล ซี ดี นะครับ แล้วก็เรื่องของแอร์นะครับเย็นฉ่ำนะครับสวิตช์ต่างๆนะครับดีไซน์เหมือน SK สองร้อย รุ่น สิบ เลยทีเดียวนะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องเก๋งนะครับเป็นแบบ loft ซึ่งช่วยปกป้องคนขับในระหว่างเกิดอุบัติเหตุได้ด้วยครับสำหรับการบำรุงรักษาประจำวันนะครับเราก็ได้ออกแบบให้มีการบำรุงรักษาที่ง่ายขึ้นสำหรับคนขับนะครับไม่ว่าจะเป็นคอนเซปต์ Service on the ground ก็คือการเปลี่ยนกรองน้ำมันเครื่องกรองโซล่านะครับที่ยืนบนพื้นไม่ต้องปีนป่ายนะครับและอีกเรื่องนะครับก็คือหัวอัดจระบีสำหรับชุดเฟืองทดมอเตอร์สวิงนะครับเราก็ได้ย้าย เข้ามาอยู่ในด้านข้างเฟรมนะครับทำให้การขึ้นมาอัดจระบีได้ง่าย ส่วนอีกเรื่องนะครับก็คือแผงหน้าหม้อน้ำนะครับ อันนี้เราก็ทำให้สามารถถอดออกมาล้างทำความสะอาดได้ง่าย อันนี้ก็คือคอนเซปต์การบำรุงรักษาประจำวันครับสำหรับผู้ชมท่านใดนะครับ สนใจรายละเอียดเพิ่มเติม สามารถติดต่อที่บริษัทอริยะสาขาใกล้บ้านท่าน บริการเยี่ยมอะไหล่พร้อมทุกที่ทั่วไทย สามสิบ สาขาทั่วประเทศนะครับ และติดตามข่าวสารดีๆได้ตามช่องทางข้างล่างนี้สำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ